สวัสดีพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูเด็ดพี่น้องมาผักบงพวงหวาน กับอันนี้แหละ ซัวข้าวปุ้นพี่น้องมา หอมจีนมา <coughs> บรรยากาศฝนตกพี่น้องกำลังยิ้มยับยิ้มยับนี่สิบ่ทันเลยนี่ มาแซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่าง อืมเสร็จ
ใส่เสื้อกันฝนเลยไปได้
อืม
ว่าว่า
ฝนก็มาพี่น้องมา
จากว่าเทศวันนี้ ครับ
อืม ฝนตกพี่น้องมั้ย อืม กินจะได้ไหมเนี่ย กำลังแสบพี่น้อง บ่ทันกินสัมฝนตกเบิ่ง กังตะกอง กินกับบ่ได้บ่เนี่ย มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องโอ้ยเหลืองเต็มเส้น แดงขนาดนั้น อืม บ่ได้เว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ อืม ข้าวเหนียวมานำนี่ จำข้าวเหนียวก่อนจักบาทโอ้ยเผ็ดแห้งหลาย มาบ่งน้องงามๆพี่น้อง อืม โอ้ยอย่าผ่าตกเลยบนเลย ผ่าตกไหน พี่น้อง โอ้ย มันนี่ไปเลาะตลาดดาวเรืองมาพี่น้องตลาดดาวเรืองเมืองปากเซ่ เงินเบิดก่อนพอดีได้ได้แต่ข้าวปุ้นมานี่ซื้อข้าวปุ้นมากิน มาตำสัวมานี่ อืม อ่ะ เผ็ดสะใจพี่น้อง อืมเส้นอดซ่อนเส้นเพิ่น โอ้ ผักบงหน้าหวานหวาน โอ้ยมันยาวแท้ตัวนี้ อืม อืม บรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้อง พี่น้องลาวไต้เฮามานี่ฝนตกลิ้นหลายมื้อเลยน้ำคลองขึ้นสูงสูง ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้ออย่าน้ำท่วมอย่าน้ำมากก็ขึ้น เอ้า แซ่บน้ำกันพี่น้องนี่ก็ฝนลิ้นเลยนี่มันสิบ่แซ่บเลย ฝนมาแห้งเลยพี่น้อง จักสิได้เบิดหรือบ่เบิด ไป มาตกแห้งสิพี่น้อง โทรศัพท์เปียกคักมันเนี่ย อืมอืม มาแซ่บๆไป กินพวมแซ่บพี่น้อง จะแม่นมันแซ่บพี่น้อง กินปบผลจะแม่นมันแซ่บกินเผากินพังมาเนี่ย เอ้า จะแม่นมันแซ่บนะกันเออปลาจ่องก่อน อืม อืม ซ่อนเส้นเป็นป้า วันนี้ฝนตกแห้งมากพี่น้อง ป้าจองก่อน ฝนแห้งมากเป็นบาทอยู่ อืม ผักบกงามขนาด หวานขนาดผักบก อืม ซ่อนเสียงกระปุ่นเพิ่น ผลก็มาไล่ไปหน่อยมะ อืม กระปุ่นโลนึงจัดหนักจัดเต็มพี่น้องเป้าเส้น เส้นอร่อยอร่อยเลย เอาคำเดียวพี่น้องคำสุดท้ายเด้อ มาไว้แหละ <coughs> แซ่บนัวนัวน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกพี่น้องมา อืม อ่ะ กราบขอลาเด้อพี่น้องเด้อจะโจ้ว่าคลิปไว้สนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แดดออกมาเลย กินวันหนึ่งกินเลงก็แถวว่าฝนตก ฝนตกค่อยๆฝอยมา ฝนก็ไหลแดดก็ออกมาเนี่ยเอ้า จะได้ลาพี่ลาน้องโจ้คลิปไว้สนีแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ